พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 4 สุขศึกษาและพลศึกษา
การจัดสิ่งแวดล้อมที่โรงเรียนให้ถูกสุขลักษณะ สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนมีส่วนสำคัญต่อภาวะสุขภาพ ดังนั้นจึงควรช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้ถูกสุขลักษณะดังนี้ 1. การจัดและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของห้องเรียนสามารถปฏิบัติได้ ดังนี้ 1. ดูแลรักษาความสะอาดห้องเรียนอยู่เสมอ จัดโต๊ะเรียนและเก้าอี้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย 2. เก็บและทิ้งขยะลงในที่รองรับขยะที่จัดไว้ในห้องเรียน และนำไปทิ้งในที่รองรับขยะของโรงเรียนทุกวันหลังเลิกเรียน 3. ช่วยกันจัดหาดอกไม้มาตกแต่งห้องเรียนให้ดูสวยงามและน่าอยู่ยิ่งขึ้น 2. การจัดและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมภายในบริเวณโรงเรียน สามารถปฏิบัติได้ ดังนี้ 1. ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดภายในบริเวณโรงเรียนให้สะอาด 2. เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ต้องเก็บภาชนะจานชามไปไว้ในที่รองรับให้เรียบร้อย ไม่ทิ้งเศษอาหาร หรือแก้วน้ำบนโต๊ะ หรือบนพื้นโรงอาหาร เพราะอาจเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์พาหะนำโรค 3. ช่วยกันดูแลรักษาห้องน้ำห้องส้วมให้สะอาด ด้วยการราดน้ำทุกครั้งหลังการขับถ่าย 4. ปลูกต้นไม้รอบๆโรงเรียนเพื่อให้ร่มรื่นสวยงาม ไม่เด็ดดอกไม้ หรือต้นไม้ภายในบริเวณโรงเรียน